ดูครับฟรีคิกของหนองบัวครับ ระยะประมาณสัก19 หลาได้ ยานมาแล้วครับธีราบาซีปั่นลูกนี้โอ้โหสุดสวยเลยครับ
โอ้โห
1-0 ครับหนองบัวขึ้นนำครับฟรีคิกของแอนทอนธีราบาซี
นาทีที่56ครับลูกฟรีคิกลูกนี้ยิงเต็มข้อเลยครับโอ้โหเซนเตอร์ฮาล์ฟไอตอนติราบัสซี่ครับหมายเลข4คนนี้ครับทำประตูให้ทีมหนองบัวพิชญ เอฟซีขึ้นนำพีทีประจวบ FC 1-0ครับและเป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับโอ้ดูอีกครั้งครับลูกยิง เนี่ยครับ ปั่นนะครับเท้าขวาลูกนี้ ข้ามกำแพงไปครับหนูไปเสาสองเลยครับยืน ได้แค่มองครับจิรันพงษ์ทำสีหาครับ นี่ครับไม่ได้กระดิกอะไรเลยครับแค่หันไปมองเท่านั้นเองครับ1-0ครับดูครับปั่นด้วยเท้าขวาอ้อมกำแพงมาแล้วก็ตุงตะข่ายเลยครับนาที56ครับหนองบัวพิชญ เอฟซีขึ้นนำพีทีประจวบ FC 1-0จากแอตอนติราบัสซี่ครับ
ได้แค่นั่งมองครับ <laughs> จิรันพงษ์โอ้โหยิง